สมุดนะคะยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะ ในการใช้บริการห้องสมุดนะคะเมื่อนักศึกษาเข้ามาที่ห้องสมุด ห้องสมุดขอความอนุเคราะห์นักศึกษานะคะ ปฏิบัติตามกฎ รหัสของนักศึกษานะคะที่เครื่อง จะมีระเบียบวิธีการบอกไว้นะคะคือ 1 กดรหัสประจำตัวนักศึกษา 2 กด Enter 3 กดรหัสประจำตัวอีกครั้งก่อนออกจากห้องสมุด 4 กด Enter ค่ะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมบริการสืบค้นหนังสือนะคะหรือว่า OPAC นะคะในกรณีที่นักศึกษาต้องการที่จะค้นหนังสือนะคะสามารถพิมพ์ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่งหรือคำสำคัญที่ต้องการสืบค้นได้นะคะในตัวอย่างนะคะเช่นการบัญชีนะคะนักศึกษาก็คีย์ข้อมูลเข้าไปนะคะแล้วก็กด Enter ค่ะ หน้าจอนะคะจะแสดงภาพ ของหัวเรื่องการบัญชีชื่อเรื่องหรือคำค้นนะคะนักศึกษาสามารถเลือก หัวเรื่องหรือชื่อเรื่องหรือคำสำคัญที่ต้องการค้นได้แล้วก็กดลูกศรทางด้านขวามือนะคะ ลูกศรจะแสดงผลทรัพยากรตามรายการที่เลือกนะคะ ค่ะในจอภาพจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเลขหมู่ชื่อเรื่อง นักศึกษาก็สามารถ ค้นหารายละเอียดของ ชื่อเรื่องที่ตัวเองสนใจนะคะแล้วก็กดที่ลูกศรนะคะ จะแสดงผลรายละเอียดของทรัพยากรนะคะ ค่ะจอภาพจะแสดงชื่อเรื่องชื่อผู้แต่งพิมพ์ครั้งที่รายละเอียดต่างๆนะคะจำนวนหน้าและเลขหมู่นะคะนักศึกษาสามารถจดเลขหมู่และไปหาหนังสือได้ที่ชั้นหนังสือนะคะและถ้านักศึกษาอยากทราบว่าจำนวนเล่มมีกี่เล่มสามารถกดที่สำเนานะคะ ค่ะจอภาพจะแสดงจำนวนสำเนานะคะที่ห้องสมุดมีในกรณีคือหนังสือจะมีฉบับคือมี1เล่มนะคะ ค่ะและสำหรับ ในกรณีที่นักศึกษาจะค้นหนังสือเล่มอื่นนะคะก็ให้กดที่สิ้นสุดการสืบค้นหรือว่าเป็นรูปบ้านนะคะ ของเรานะคะจะมี การจัดระบบการจัดหมู่หนังสือแบบห้องสมุดรัฐสภาอเมริกันหรือ LC นะคะโดยที่จะแบ่งประเภทของหนังสือโดยที่จะสังเกตสัญลักษณ์นะคะคือ A ความรู้ทั่วไป B ปรัชญาและศาสนา C ประวัติศาสตร์ K กฎหมาย M ดนตรี P ภาษาและวรรณคดีนะคะในที่จะยกตัวอย่างเช่น T เทคโนโลยีนะคะนักศึกษาสามารถไปค้นหนังสือได้ตามชั้นหนังสือนะคะโดยที่หนังสือนี้จะเรียงจาก ซ้ายไปขวา ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมบริการยืมคืนหนังสือนะคะ สำหรับนักศึกษานะคะจะมีสิทธิ์ในการยืมหนังสือทั่วไปนวนิยายและเรื่องสั้นยืมได้นาน1สัปดาห์จำนวน3เล่มนะคะ ส่วนอาจารย์นะคะหนังสือใช้ประกอบการสอนยืมได้1ภาคการศึกษาหนังสือทั่วไปยืมได้นาน1เดือนจำนวน10เล่ม หนังสือนวนิยายเรื่องสั้นยืมได้นาน1สัปดาห์จำนวน3เล่ม วิทยานิพนธ์ยืมได้นาน1สัปดาห์จำนวน3เล่ม ส่วนเจ้าหน้าที่นั้นหนังสือทั่วไปนวนิยายเรื่องสั้นยืมได้นาน3สัปดาห์จำนวนสำหรับนักศึกษานะคะนักศึกษาสามารถที่จะมาใช้บริการได้โดยลงรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อคณะและเวลาที่ใช้นะคะเพื่อเก็บสถิติค่ะ นะคะจะเป็นห้องบริการมัลติมีเดียรูมนะคะนักศึกษาสามารถที่จะมาใช้บริการคือประชุมกลุ่มย่อยนะคะหรือว่าอยากจะนัดที่จะติวหนังสือกันก็สามารถที่จะติดต่อขอใช้ห้องได้นะคะโดยติดต่อที่บรรณารักษ์หรือเจ้าหน้าที่หรือว่าเบอร์ภายในกด170ก็ได้นะคะ สำหรับอาจารย์ก็จะมี ใช้ห้องนี้สำหรับสอนกลุ่มย่อยกลุ่มที่มีนักศึกษาประมาณ 5-6 คนได้หรือว่าในกรณีที่อาจารย์มีประชุมนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อขอใช้บริการห้องนี้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่โชว์หนังสือใหม่ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศนะคะนักศึกษาสามารถที่จะหยิบดูในตู้ได้นะคะแล้วก็สามารถยืมได้นะคะ จะเป็นห้องสำหรับหนังสืออ้างอิงนะคะเป็นหนังสือที่ไม่สามารถยืมได้ออกจากห้องสมุดนะคะเพราะว่าเป็นหนังสือที่สามารถอ้างอิงได้และมีราคาค่อนข้างแพงนะคะแต่ในกรณีที่นักศึกษาหรืออาจารย์จำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆก็สามารถติดต่อขอยืมได้ที่เจ้าหน้าที่นะคะเราจะให้ยืมเป็นกรณีพิเศษ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมของวารสารใหม่นะคะโดยที่นักศึกษาจะสามารถสังเกตได้คือวารสารใหม่จะอยู่ในปกใสนะคะนักศึกษาสามารถหยิบอ่านได้และขอความกรุณานะคะเมื่ออ่านเสร็จแล้วกรุณาเก็บไว้ที่เดิมด้วยค่ะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมของหนังสือต่างประเทศนะคะโดยให้บริการที่ชั้น1ฝั่งเก่านะคะหนังสือต่างประเทศของเรานะคะจะมีตั้งแต่ปี 1990 จนถึงปีปัจจุบันนะคะสำหรับปี 1989 ขึ้นไปนะคะเราจะให้บริการอีกห้องหนึ่งโดยที่นักศึกษาสามารถติดต่อขอยืมได้ที่เจ้าหน้าที่ห้องสมุดนะคะ ค่ะสำหรับห้องสมุดของเรานะคะจะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ และหยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ